ในอดีตลาวกับไทยเป็นศัตรูคู่แค้นกันมาก่อนเคยญาติเขตดินทิ้นแดนกันมาก่อนแต่ไทยลาวในปัจจุบันได้ดำเนินไปย่างลาบลื้นสภาพแวดล้อมพื้นฐานมีการเคารพซึ่งกันและกันมีผลประโยชน์ห่วมกันและมีการพัฒนาเสื่งบวกอย่างต่อเนื่องโดยมีปัจจัยเกื้อกูลได้แก่การไกล้ชิดทางเสื้อซาตศาสนาภาษาและวัฒนธรรม ดังกล่าวได้เสืส่อมฉสอลครมหอบพกปีของการผู้พันทางการทูตลาวในวันที่9าธันวาปีพศ2553ทั้งสองฝ่ายได้จัดกิจกรรมเพื่อเสื่อมสฉลองไม่ตีห้มกันประเทศไทยและประเทศลาวได้ห่วมมือกันหลายด้านเช่นด้านความปลอดภัยด้านการสกัดกันด้านการค้าชายแดนลาวไทยด้านการท่องเที่ยวสันเขาจะมาเบ,บิง่งการดําเนินการของแต่ละด้านกันเลยด้านความปลอดภัย เขาห่วมการสำรวจและสร้างตั้งเครชายแดนไทยล่าคณะกรรมการเขาห่วมชายแดนหรือว่า GBC ได้เป็นกลไกโคดกานับแต่ดเดือนฮาปี1997าจมาจนหอดปัจจุบันสามารถสร้างขอบเขตเทิงบกได้ทั้งหมด204แห่งในนั้นห,ห้องคําเห่้อยเา190แห่งมีระยะทางประมาณ6 7 6กิโลเมตรหรือประมาณเ6%สําหรำหรับขอบเขตชายแดนแม่น้ำของสองฝ่ายพิอ่มอยุ่ในขบวนการสร้างแผนที่ของแม่น้ำสบับใหม่รวมกันระว่างไทยลาวด้านการสกัดกั้นและปราบปรามยาสิติด ไทยและลาวลงนามบทบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการโฮมมือการควบคุมยาเสพติดและสารเสพติดนับแต่วันที่17สิงหาปี2001เป็นต้นมาปัจจุบันองค์การต้านยาเสพติดของไทยและลาวมีการโฮมมืออย่างใกล้ชิดและได้รับผลสำเร็จในการสกัดกันการลักลอบขนยาเสพติดข้ามชายแดนนําสู้การจับกุมผู้ค้ายาเสพติด ที่สำคัญอย่างตัวหนึ่งด้านการค้าไตรมาสที่หนึงปี2013ระหว่างเดินมังกรหาเดินเมษาไทยมีมูลค้าการค้ากับสบปเปล่าประมาณ50ล้านกว่าบาทสามารถแบ่งเป็นการชองออกเป็นมูลค้า38ล้าน6 0 0บาทการนำเข้าเป็นมูลค้า11ล้าน700,000บาทในไทยมียอดมูลค้าการค้ากับสโปปาลาวประมาณ26ล้าน900,000บาท จากกองประชุมคณะกรรมการการค้าห่วมไทยล่าหรือว่า GTC โดยได้วางเป้าหมายเพื่อมูลค้าการค้าของทั้งสองฝ่ายให้ได้800ดอลลาร์หรือว่าเท่ากับ240ล้านบาทโดยประมาณภายในปี2015ซึ่งในปี2012มีมูลค้าการค้าทั้งสองฝ่ายเม้น150ล้านบาทด้านการค้าไซเด่นลาวไทยในปี2013 ในระหว่างเดือนมังกรหาเดือนเมษามีมูลค้า45ล้าน0 0สนบาทแบ่งเป็นการส่งออกมีมูลค้า37ล้าน7 0สนบาทมูลค้าการนำเข้าแบ่งเป็นการนำเข้า7ล้าน7 0สนบาทเป็นต้นเม้นประเทศไทยมีการนำเข้าพากักแกละเครื่องปรุงรสชาติผลิตภัณฑ์แฮ่ธาตุอื่นๆสายโหลดและสายเคเบิลจากสปปลรว เพิ่มขึ้นสนั้นแสดงว่าไทยมียดการค้าเกินดุลการค้าประมาณ30ล้านบาทในด้านการท่องเที่ยวในปี2010 มีนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศลาว2.5ล้านคนในนั้นมีนักท่องเที่ยวไทย1.5ล้านหรือ60%ห้องลงมาแมน่นดนามและจีนสปปลาวเข้าไปไทย6 5 5 3 4คนหรือเท่ากับ4.63%ของนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศในสปปลาว72%แมน่นักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านทางประเทศไทยฉะนั้นจึงวุ่แปลกใจเลยว่าสถานการณ์ทางประเทศไทย ในระยะที่ผ่านมาได้ส่งผลกระทบยัางลงหลายให้สบป๋เลาาและที่ท่านได้ฟังผ่านมานี้ก็คือการห่วมมือระหว่างล่าไทยหรือว่าไทยลา่าสำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้อยู่หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปนต่อไปหากท่านมีคำคิดเห็นใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ไดในใต้คลิปนี้หรือว่าท่านใดอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปอย่างก็แนะนำมาใด ข้อขอบใจสำหรับการติดตาม